ดอกฟันสิงโตกำลังบานสะพรั่งสวยเหลืองอร่ามทั่วทุ่งเลยพี่น้อง ดูกันใกล้ๆค่ะ ดอกฟันสิงโตเนี่ย รสชาติใบของเขาจะขม เอามาแกงแทนใบขี้เหล็กได้ อันนี้จะเป็นดอกแก่แล้วนะคะ จะเป็นเกสรแล้วก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์จ้ะพี่น้อง มันจะเหมือนปุยฝ้าย เวลาลมมาแรงๆ ปุยฝ้ายสีขาวๆเนี่ยมันจะล่องลอยไปเหมือนปุยนุ่นนะพี่น้องจ๋า ปลิวตามลมไป ไปตกอยู่ตรงไหนมันก็จะงอกตรงนั้นเลย ถึงได้เห็นต้นฟันสิงโตเนี่ยเกิดไปทั่วทุกสารทิศเวลาซัมเมอร์เหลืองอร่ามไปทั่วแผ่นดินสวีเดนเลยพี่น้องจ๋า รากมันก็กินได้นะคะ เป็นพืชสมุนไพรค่ะ รสชาติจะขมมาก หอมก็กินได้ต่อเนื่องเหลือเกิน อันนี้รอบที่สองแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปดองค่ะ อันที่ปลูกแซมหลังมานี่ก็ค่อยๆโต ค่อยๆกินทันกันเลยพี่น้อง ไอ้ต้นใหญ่ๆเนี่ยป้า kwang ก็จะเอาไปดอง เสร็จแล้วป้า kwang ก็จะลงกระเทียมค่ะ อยากจะลงกระเทียมกินใบกระเทียม หรือไม่ก็จะปล่อยทิ้งหัวมันเอาไว้ คือไม่อยากให้ที่มันว่างจ้ะพี่น้อง มันยังมีหอมที่ค่อยๆโตมาอีกนะคะ กินเรื่อยๆ ไม่ได้อดไม่ได้อยากเลย ช่วง 3 เดือนถึง 6 เดือนเนี่ย ปลูกผักแซมไปเรื่อยๆ กินไปปลูกไปแซมไปแบบนี้ ได้กินผลผลิตต่อเนื่องไม่ต้องซื้อต้องหา ร้านผักนี่ไม่ได้เงินของป้า kwang หรอกช่วงซัมเมอร์จ้า หอมรอบนี้ปล่อยไว้นานต้นสูงใหญ่ รากยาวมาก พอถอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาขยำขยำดินให้เขาซุยสักหน่อย ดินตรงนี้เป็นดินปลูกที่ซื้อมาค่ะ กระเทียมของฝรั่งซื้อมาไว้นาน มันงอกพี่น้องจ๋า ดูดู กระเทียมเนี่ยปลูกง่ายเหมือนหอมเลยค่ะ ก็เอากระเทียมในครัวนั่นแหละที่มันงอกไม่ได้ใช้แล้วเนาะ เราก็เอามาปลูกต่อเลยพี่น้อง เพื่อจะกินหัวมันหรือว่าจะกินใบมันก็ไม่รู้เหมือนกัน อนาคตเนาะค่ะเนาะ ปลูกทิ้งไว้แบบนี้ ชุบน้ำสักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วก็เอามาจิ้มจิ้มจิ้ม ระยะห่างก็ประมาณ 1 นิ้วชี้ 1 นิ้วโป้งนะคะ ประมาณนั้น เผื่อเขาจะลงหัวเอาไว้กินหัวเนาะค่ะเนาะ จิ้มไปแบบนี้เรื่อยๆ ใบกระเทียมนี่กินถ้าอะไรที่อร่อยพี่น้อง กินกับส้มตำเนาะ คือสิเข้าท่า ปลูกไปอย่างนั้นล่ะจ้ะ เพราะว่าเสียดายพื้นที่ มันยังมีพื้นที่แหว่งๆแบบนี้ ป้า kwang ก็แซมไปเรื่อยๆแบบนี้ล่ะค่ะ มันว่างเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงวันหยุดหรือว่าช่วงเลิกงานมา ทำสวนผักเนี่ยมีความสุขตามภาษาพี่น้องเอ๋ย ดินก็ดีด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นดินดำดินร่วน จิ้มไปเลย
เอาเผลอแป๊บเดียว
อุ๊ย อะไรนี่นะ แกกินอะไรป้า kwang <laughs> มันคือหน้าตาเปรี้ยวแท้ๆ ปุ้ย บอนเปรี้ยวพี่น้อง บอนเปรี้ยวของสวีเดนจ้ะ แต่ต้นมันน้อย มันยังไม่ทันใหญ่เท่าไหร่ รสชาตินี่เปรี้ยวมาก ฝรั่งเขาเอามาทำพายพี่น้อง ส่วนป้า kwang นี่จะเอามาตำค่ะ รสชาติจะเหมือนตำมะยมอะไรประมาณนั้น <laughs> เปรี้ยว ชมธรรมชาติสวีเดนเด้อจ้าเด้อ